ข่าวใหญ่จริงๆทุกคน เดือนพฤศจิกายนนี้กระทรวงการคลังก็เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2568 ตรวจสอบสิทธิ์ใหม่หมดทั่วประเทศ คราวนี้ไม่ใช่แค่คนใหม่ได้สมัครนะ แต่คนเดิมเนี่ยอีก 13.5 ล้านคน ก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ทั้งหมดอีกด้วย ใครที่ฐานะดีขึ้นมีรายได้เกินเกณฑ์ก็อาจจะหลุดสิทธิ์ได้นะ ส่วนใครรายได้น้อยเตรียมเฮได้ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยคัดกรองคนจนตัวจริงแบบละเอียดสุดในรอบหลายปี แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเผยว่า รัฐบาลตั้งเป้านะเปิดลงทะเบียนต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 หรืออย่างช้าที่สุดเนี่ยไม่เกินกลางเดือน เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลสวัสดิการทั่วประเทศให้ตรงจุดยิ่งขึ้น รอบนี้ไม่ใช่แค่เปิดให้คนใหม่สมัครนะ แต่รวมถึงการทบทวนสิทธิ์ของผู้ถือบัตรเดิมทั้งหมดด้วย ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ราวๆ 13.5 ล้านคนทั่วประเทศ ชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 หรือที่หลายคนเรียกบัตรคนจน การลงทะเบียนครั้งนี้จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกเนี่ยคือผู้ลงทะเบียนรายใหม่นะ อายุ 18 ปีขึ้นไป โดยเฉพาะคนที่เพิ่งครบเกณฑ์ในปี 65-68 และคนที่เคยสมัครไม่ผ่านรอบก่อนนะ ก็สามารถกลับมายื่นได้อีกครั้งหนึ่ง กลุ่มที่2เนี่ยผู้ถือบัตรเดิม ทุกคนจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ใหม่หมดนะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูทั้งรายได้ทรัพย์สิน และก็หนี้สินแบบละเอียดสุดๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสิทธิ์เนี่ยตกถึงคนที่ลำบากจริงๆ รอบนี้เนี่ยเขาก็ทำให้สะดวกมากนะ มีให้เลือก 2 ช่องทาง 1 ช่องทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของโครงการ Welfare และ 2 ช่องทางธนาคารนะ ไปที่ธกส.ออมสิน หรือกรุงไทยได้ทุกสาขา แต่แม้ว่าคุณจะลงทะเบียนออนไลน์เนี่ย คุณก็ยังต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารอีกทีนะ เพราะว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นขั้นตอนสำคัญสุดท้าย ก่อนที่จะได้รับสิทธิ์จริง ส่วนเกณฑ์คุณสมบัติเนี่ยก็ยังเข้มเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรวจจากกว่า 40 หน่วยงานรัฐ รายได้ส่วนตัวเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ทรัพย์สินทางการเงิน อย่างเช่นเงินฝากพันธบัตรรวมไม่เกิน 100,000 บาท หนี้สินเครดิตห้ามมีบัตรเครดิตห้ามมีวงเงินกู้ซื้อบ้านเกิน 1.5 ล้าน ห้ามมีวงเงินกู้รถเกิน 1 ล้าน และสถานะพิเศษภิกษุสามเณรผู้ต้องขังข้าราชการผู้รับบำนาญไม่เข้าเกณฑ์ เพราะว่ารอบนี้นะ ระบบเชื่อมต่อข้อมูลเครดิตบูโร กรมที่ดิน สำนักงานประกันสังคมแล้วก็อีกเพียบเลย เรียกได้ว่าคัดตัวจริงเสียงจริงแน่นอน หลายคนถามว่าบัตรนี้ได้อะไรบ้างก็มาดูกันนะ ก็จะได้ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน ค่าเดินทางสาธารณะ 750 บาท เป็นค่ารถไฟรถเมล์รถไฟฟ้าบขส. ค่าไฟ 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าน้ำ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้พิการเนี่ยก็ได้เงินเพิ่มนะ จาก 800 บาทเนี่ยก็จะเป็น 1,000 บาทต่อเดือน โดยเงินส่วนนี้นะจะโอนเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น สรุปเลยนะ เดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมให้ดี ใครรายได้น้อยก็สมัครได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ที่ธนาคาร ส่วนคนที่ถือบัตรอยู่แล้วเนี่ยต้องตรวจสอบสิทธิ์ใหม่หมดนะ อย่าชะล่าใจ เพราะว่าฐานะดีขึ้นเนี่ยระบบก็จะตัดสิทธิ์อัตโนมัติเลย อย่าลืมเตรียมเอกสารให้พร้อมนะ บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน และก็บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตร 13 หลัก